ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมถาวรบอนสีนะครับ มีบอนสีสวยๆครับ ราคาเบาๆครับ อยู่ในเกณฑ์หลักสิบหลักร้อยครับ มาแบ่งปันเช่นเดิมนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่หนึ่งนะครับ ของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็มีไม้มาไม่เยอะครับ ราคาก็ไม่แพงมากครับ ราคามีหลักร้อยหลักสิบมีนะครับ นี่ราคาเบาๆนะครับ นี่หน้าไม้สวยๆครับนี่ ค่าจะส่งก็เหมาเหมาห้าสิบบาทครับสำหรับคนที่สะดวกในการโอนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกในการโอนก็มีปลายทางสวิกให้นะครับ ค่าจะส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ นี่หน้าไม้สวยๆนะครับ ราคาเบาๆครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากราคาเบาๆก่อนเลยครับนี่ ไม้ไซส์กระถางสี่นะครับ นี่หน้าไม้สวยครับนี่ ราคาไม่แพงครับห้าสิบบาทครับนี่ศิลาหุ้มทองนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับ ดูได้ครับนี่สวยครับ ไปอัพกระถางได้เลยครับนี่ไซส์กระถางสี่นะครับ แต่ต้องไปอัพเอานะครับนี่สวยนะครับนี่ห้าสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับศิลาหุ้มทองครับ เอามาต่อทีนี้ครับ อันนี้เป็นพุทธคุณนะครับนี่น่าแจ่มมากเลยครับนี่ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาเบาๆครับห้าสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับไซส์กำลังโตครับห้าสิบบาทครับหน้าไม้สวยครับ อันนี้เป็นกาค่าพริกนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่กาค่าพริกนะครับ ราคากระถางละห้าสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับสวยมากครับนี่ห้าสิบบาทครับนี่มีหลากหลายนะครับ อันนี้เป็นปีศาจแดงนะครับนี่ปีศาจแดงครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับสวยครับเป็นหน้าเดิมครับนะครับนี่ สวยๆเลยครับราคากระถางละห้าสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับ อันนี้เป็นเงาจันทร์นะครับนี่ไม้สีออกจะน้ำตาลน้ำตาลนะครับเงาจันทร์นะครับสวยนะครับป้ายไม่มากนะครับ ห้าสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับนี่ อันนี้เป็นตับวันเสาร์นะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับใบกลมๆสีเข้มๆนะครับห้าสิบบาทเหมือนกันครับหน้าไม้สวยครับ <coughs> ราคาไม่แพงครับนี่ อันนี้เป็นผีตาโขนนะครับเป็นบอนกาบนะครับนี่ป้ายสวยนะครับนี่ ราคากระถางละห้าสิบบาทครับนี่ไม้ไซส์กระถางสี่นะครับไปอัพกระถางเอานะครับห้าสิบบาทนะครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับนี่ลูกไม้หลากสีนะครับสวยครับนี่มีสียิ่งโตขึ้นยิ่งสวยนะครับมีหลายสีนะครับนี่ ก็ห้าสิบบาทเองครับนี่หน้าไม้สวยๆครับราคาเบาๆครับห้าสิบบาทครับ อันนี้เป็นเจ้าจันเพนนะครับนี่สามใบไอ้สองใบนะครับนี่หนึ่งหลอดนะครับกำลังโผล่ครับ นี่สวยนะครับนี่ห้าสิบบาทครับเจ้าจันเพนนะครับนี่ราคาไม่แพงครับห้าสิบบาทครับ ชุดนี้ครับนี่มีหลากหลายราคามีหลายอย่างครับนี่เลือกได้นะครับห้าสิบบาทไม่แพงครับนี่ไม้กำลังโตเลยครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นราคาสี่สิบบาทนะครับนี่ไม้ราคาสี่สิบบาทครับ อันนี้เป็นเศรษฐีปีชวดนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับนี่ราคาไม่แพงครับสี่สิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ สี่สิบบาทครับอ้าวอันนี้เป็นไก่นะครับ เป็นไก่เศรษฐีนะครับนี่หน้าเปิดมาแล้วครับสวยครับนี่ราคากระถางละสี่สิบบาทเองครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ สี่สิบบาทครับอันนี้เป็นซับลุ่งโลดนะครับนี่ไม้ชมพูชมพูนะครับนี่หวานๆครับสี่สิบบาทครับกระถางที่หนึ่งครับสี่สิบบาทกระถางที่สองนะครับ หน้าไม้สวยนะครับอ้าวมาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นทองสยามนะครับนี่เป็นหน้าเดิมครับนะครับ หน้าจดทะเบียนนะครับนี่สวยนะครับห้าสิบเอสี่สิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับสี่สิบบาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นไม้แผ่นครับนี่สีเหลืองนะครับสวยนะครับนี่ราคาไม่แพงครับสี่สิบบาทครับนี่กระถางที่หนึ่งครับสี่สิบบาทครับ กระถางที่สองนะครับนี่ไม้สีเหลืองครับสี่สิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ อันนี้เป็นหน้าเมืองนนท์นะครับอันนี้ต้นนี้จะใหญ่หน่อยนะครับนี่ ป้ายนะครับสวยนะครับนี่ นี่โตมากเลยครับนี่ล้นกระถางสี่นะครับราคากระถางละสี่สิบบาทเองครับหน้าไม้สวยๆอันนี้จะป้ายเยอะหน่อยนะครับนี่กระถางสวยนะครับนี่สี่สิบบาทครับน้ำเมืองนนท์นะครับนี่ อดีตไม้แลเขานะครับนี่สวยนะครับนี่ ราคากระถางละสี่สิบบาทครับกระถางที่สามนะครับมีทั้งหมดสามกระถางนะครับราคากระถางละสี่สิบบาทครับราคาเบาๆนะครับหน้าไม้สวยๆครับ อันนี้เป็นโชคล่ำซำนะครับนี่เป็นไม้เก่าๆแล้วนะครับสวยนะครับนี่ราคากระถางละสี่สิบบาทครับนี่กระถางที่หนึ่งครับ กระถางที่สองนะครับราคากระถางละสี่สิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับสี่สิบบาทครับ มีทั้งหมดสามกระถางนะครับนี่โชคล่ำซำนะครับราคาไม่แพงครับสี่สิบบาทเองครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นเจ้าสาวนะครับนี่ป้ายนะครับสวยนะครับสี่สิบบาทเองครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ อันนี้เป็นด่างเกยชัยนะครับนี่ไม้สวยนะครับด่างเกยชัยครับสี่สิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ อันนี้เป็นเมืองนครชุมนะครับเนี่ยมีจำนวนอยู่นะครับสี่สิบบาทครับกระถางที่หนึ่งครับ อันนี้สี่สิบบาทกระถางที่สองนะครับ สี่สิบบาทกระถางที่สามนะครับมีทั้งหมดสามกระถางนะครับราคากระถางละสี่สิบบาทครับเมืองนครชุมนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นนพเก้านะครับนี่ หน้าสวยนะครับสีมิ้นท์นะครับนี่กำลังโตเลยครับสี่สิบบาทครับกระถางที่หนึ่งครับ สี่สิบบาทกระถางที่สองนะครับนี่หน้าไม้สวยๆนะครับสี่สิบบาทครับ กระถางที่สามนะครับนี่สีมิ้นท์นะครับสี่สิบบาทครับกระถางที่สามนะครับ สี่สิบบาทกระถางที่สี่นะครับมีทั้งหมดสี่กระถางนะครับนี่ราคากระถางละสี่สิบบาทเองครับหน้าไม้สวยๆนะครับนี่ไม้กำลังโตเลยครับ สี่สิบบาทเท่านั้นครับนี่หน้าไม้สวยครับอันนี้เป็นนายนายทองเหม็นนะครับนี่ ราคากระถางละสี่สิบบาทเหมือนกันครับนี่หน้าไม้สวยนะครับสี่สิบบาทครับกระถางที่หนึ่งครับ กระถางที่สองครับนายทองเหม็นนะครับเป็นไม้ชิ้นผ่านะครับราคากระถางละสี่สิบบาทเองครับหน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อตอนนี้ครับอันนี้เป็นพรพุทธะนะครับมีจำนวนอยู่นะครับมีหลายกระถางครับนี่แต่ขึ้นมาสองกระถางนะครับนี่พรพุทธะนะครับราคากระถางละสี่สิบบาทครับพอดีสูงมากก็เลยต้องเอาไม้ค้ำไว้นะครับสี่สิบบาทครับหน้าไม้สวยๆครับ สี่สิบบาทกระถางที่สองนะครับหน้าไม้สวยราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อท่านี้ครับอันนี้เป็นหนุมานสืบมคานะครับนี่ เป็นหนุมานนะครับเป็นตับหนุมานครับสี่สิบบาทเหมือนกันครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ อันนี้เป็นวิจิตรจินดานะครับนี่ วิจิตรจินดานะครับเป็นไม้น้ำตาลนะครับป้ายนะครับสวยนะครับสี่สิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับสี่สิบบาทกระถางที่สองครับมีสองกระถางนะครับวิจิตรจินดานะครับ กระถางสี่นะครับราคากระถางละสี่สิบบาทครับอันนี้เป็นชมพูพานนะครับนี่ หน้าไม้ก็สวยนะครับชมพูพานครับราคากระถางละสี่สิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับมีสองกระถางนะครับนี่กระถางที่สองครับมี สองกระถางให้เลือกนะครับสี่สิบบาทครับราคาเบาๆครับสี่สิบบาทครับ ราคาสี่สิบบาทก็มีประมาณแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมไม้ไซส์ใหญ่ๆขึ้นมาก็ราคาขึ้นมานิดนึงนะครับ หน้าไม้ก็สวยขึ้นนะครับนี่ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ อันนี้เป็นรัศมีจันทร์นะครับนี่หน้าไม้สวยๆอย่างนี้เลยครับนี่ <coughs> ราคาไม่แพงครับนี่รัศมีจันทร์กับอดีตไม้แลเหมือนกันนะครับ ไซส์กระถางห้านะครับนี่ราคากระถางละแปดสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ รัศมีจันทร์นะครับ อันนี้เป็น ทอง ทองขวัญเมืองนะครับเนี่ยอยู่ในไซส์กระถางหกครับนี่ เหลือสามใบนะครับแต่เป็นใบที่แข็งแรงนะครับนี่คัดไว้ใบแข็งแรงครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่เลยนะครับอันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับทองขวัญเมืองนะครับนี่ ไม้กระถางหกนะครับนี่เป็นไม้ใหญ่ครับทองขวัญเมืองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ อ่ะมาต่อเดี๋ยวแป๊บนะครับ อันนี้ก็ไม้ไซส์กระถางห้านะครับเป็นแสงจันทร์นะครับนี่ไม้ใบกลมนะครับสวยนะครับนี่ อันนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับนี่แสงจันทร์นะครับนี่ไซส์กระถางห้านะครับอันนี้ขอราคาเบาๆนะครับได้มาสองกระถางก็ดีแบ่งให้พวกเขาไปแล้วครับ กระถางร้อยแปดสิบอันนี้ขอกระถางละร้อยห้าสิบเองครับนี่จะเล็กกับอันนั้นหน่อยนะครับนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับแสงจันทร์นะครับนี่ดูหน้าไม้ได้ครับใบกลมอยู่ในกระถางห้านะครับแสงจันทร์ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ อันนี้เป็นกล้องธรณีนะครับนี่อยู่ในไซส์กระถางห้านะครับเป็นไม้เริ่มใหญ่แล้วนะครับนี่สวยครับใหญ่แล้วครับ นี่ครับกล้องธรณีครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับไม้ ก็อดีตไม้แรกเขานะครับนี่สวยนะครับกล้องธรณีครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางที่หนึ่งนะครับ มีสองกระถางนะครับนี่กระถางที่สองนะครับราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับกล้องธรณีครับมีสองกระถางนะครับนี่ ไม้สวยนะครับนี่กล้องธรณีครับนี่สวยนะครับราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นซันชายเดย์นะครับนี่สวยนะครับซันชายนะครับนี่จะสูงนิดนึงครับ ไม้เขาก็ประมาณนี้นะครับนี่อยู่ในกระถางห้านะครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งครับซันชายเดย์นะครับนี่สวยๆครับหน้าไม้สวยๆครับกระถางที่สองนะครับนี่ซันชายนะครับนี่ ราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับมีสองกระถางนะครับนี่ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้ก็ซันชายเดย์นะครับแต่เป็นไม้ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์นะครับ นี่ครับเป็นกระถางหกนะครับอันนี้ขอราคา สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับซันชายเดย์นะครับนี่อันนี้กระถางหกนะครับเป็นไม้ใหญ่นะครับเป็นแม่พันธุ์เลยครับนี่แต่ถ้าเกิดไซส์เล็กๆก็ประมาณนี้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับอันนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับซันชายเดย์นะครับ เอามาต่อตอนนี้ครับอันนี้เป็นปีศาจแดงนะครับเนี่ยเป็นลูกตาลนะครับแต่ไม่ป้ายนะครับแต่ก็ราคาไม่แพงนะครับนี่ ราคาเบาๆนะครับนี่ใครเอาไปเลี้ยงแล้วลุ้นเอานะครับนี่ก็ลองไปผ่าไล่เอานะครับ อาจจะได้แบบป้ายด่างมาก็ป้ายด่างก็ราคาแพงนะครับ อันนี้ก็ราคาเบาๆนะครับอันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทครับปีศาจแดงนะครับนี่เป็นลูกตาลนะครับนี่หน้าลูกตาลครับนะครับ สวยนะครับหนึ่งร้อยบาทไม่แพงครับนี่ราคาเบาๆครับ อันนี้เป็นศิลาจักรพรรดินะครับนี่เป็นไม้เก่าๆแล้วนะครับสวยนะครับศิลาจักรพรรดิอยู่ในไซส์กระถางห้านะครับ อันนี้ขอราคาเบาๆครับเก้าสิบบาทเท่านั้นครับเก้าสิบบาทครับศิลาจักรพรรดินะครับ อันนี้เป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับนี่เป็นไม้ด่างครับไม้ป้ายนะครับนี่สวยนะครับนี่ ไม่ใช่ไม้ด่างไม้ป้ายนะครับนี่สวยๆนะครับ อยู่ในไซส์กระถางหกนะครับอันนี้ขอราคาเก้าสิบบาทครับเก้าสิบบาทครับสวยๆนะครับเก้าสิบบาทนะครับ หน้าไม้สวยนะครับนี่ราคาไม่แพงครับเก้าสิบบาทเองครับหลักสิบนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้ไซส์ใหญ่นะครับนี่ เป็นแม่พันธุ์เลยครับนี่เริ่มจะออกดอกมาแล้วนะครับนี่เป็นมณีจันทร์นะครับเป็นหน้าชมพูครับสวยนะครับนี่เป็นใหญ่ๆเบิ่มๆเลยครับนี่อยู่ในไซส์กระถางหกนะครับอันนี้ขอราคาสองร้อยสามสิบบาทนะครับนี่เป็นแม่พันธุ์นะครับนี่ มณีจันทร์นะครับหน้าชมพูนะครับนี่มณีจันทร์แบบว่าหน้าเขียวก็มีนะครับนี่ ราคาก็เบานะครับอันนี้แต่หน้าสวยนะครับนี่หน้าสวยนะครับขอราคาสองร้อยสามสิบบาทครับอันนี้ก็มณีจันทร์เหมือนกันครับแต่เป็นหน้าที่เป็นหน้าสีเขียวนะครับนี่ไม้กัดสีครับนี่มณีจันทร์นะครับอันนี้ขอแปดสิบบาทครับมีหัวเหมือนกันครับแปดสิบบาทครับมณีจันทร์นะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นชมพูทวีปนะครับนี่อันนี้ก็ขอราคาเจ็ดสิบบาทครับอยู่ในไซส์กระถางห้าครับชมพูทวีปเป็นไม้แลเก่านะครับสวยนะครับ ราคาไม่แพงครับราคาเบาๆนะครับเอามาต่อทีนี้ครับ อันนี้เป็นไม้ฟอร์มกอนะครับอันนี้แทนใจนะครับนี่ผมต้องเอาแบบไม้ค้ำไว้นะครับ โอ้มีหน่อเต็มมากเลยครับนี่สวยนะครับแทนใจนะครับเป็นไม้ป้ายป้ายไม่เยอะนะครับไม้ใบกลมๆมนๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับนี่ราคาเบาๆครับไม้ฟอร์มกอกอครับนี่ แบบว่าหน่อเต็มหมดเลยครับนี่อันนี้ขอราคาเบาๆนะครับนี่ ราคาไม่แพงครับขอเก้าสิบบาทเท่านั้นครับนี่ คุ้มค่านะครับเอาไปแยกได้นะครับนี่แทนใจนะครับกระถางที่หนึ่งครับ แทนใจกระถางที่สองนะครับนี่ราคาไม่แพงนะครับนี่ผมมีจำนวนอยู่นะครับเก้าสิบบาทเองครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับนี่แทนใจครับเก้าสิบบาทกระถางที่สองครับนี่ไม้อยู่ในกระถางห้าครับเป็นฟอร์มกกเลยครับ เก้าสิบบาทเองครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อตอนนี้ครับอันนี้เป็นลูกไม้นะครับนี่ลูกไม้ชิ้นผ่าผมนะครับชมพูชมพูหน้าหวานๆนะครับชมพูสีออกโอรสนิดนึงนะครับนี่สวยนะครับนะครับ กระถางละแปดสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับแปดสิบบาทครับนี่ อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับนี่ลูกไม้ใบกลมๆมนๆนะครับด่างๆนะครับ ไปป้ายนะครับนี่สวยนะครับลูกไม้ครับอันนี้ขอราคาแปดสิบบาทครับมีสองกระถางนะครับนี่ อันนี้กระถางที่หนึ่งไปแล้วนะครับนี่อันนี้กระถางที่สองนะครับแล้วแต่คนจะชอบเลือกเลือกแบบไหนนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับใบกลมๆมนๆนะครับ ราคาไม่แพงครับแปดสิบบาทครับนี่ลูกไม้นะครับนี่ แปดสิบบาทครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นโชคล่ำซำนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับนี่ไม้ไซส์ใหญ่เลยครับ ขอราคาเจ็ดสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับเจ็ดสิบบาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นลูกไม้นะครับเนี่ยเป็นลูกไม้นะครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่กระถางหกนะครับนี่ ขอราคากระถางละแปดสิบบาทครับไม้ไซส์ใหญ่ๆเลยครับแปดสิบบาทกระถางที่หนึ่งครับเป็นลูกไม้นะครับนี่ใครชอบไซส์ใหญ่ๆก็ไปเลี้ยงได้นะครับนี่ประดับบ้านไม่ แบบว่าใหญ่นะครับนี่สวยนะครับนี่ แปดสิบบาทกระถางที่สองนะครับนี่มีสองกระถางนะครับราคากระถางละแปดสิบบาทครับนี่ กระถางที่หนึ่งครับอันนี้กระถางที่สองนะครับเป็นลูกไม้นะครับ อ้าวอันนี้ก็ไม้ไซส์ใหญ่ครับไซส์กระถางหกนะครับนี่ อันนี้เป็นพรพระเวทนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับพรพระเวทนะครับนี่ สวยครับไม้ไซส์กระถางหกครับไม้ไซส์ใหญ่นะครับทรงทั้งกระถางนะครับอันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับนี่กระถางที่หนึ่งครับพรพระเวทนะครับนี่ กระถางที่สองนะครับนี่เป็นไม้ใหญ่ๆเลยครับนี่พรพระเวทครับกระถางที่สองครับราคากระถางละหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นครับนี่ ราคาเบาๆครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับนี่ไม่แพงนะครับนี่ส่งทั้งกระถางนะครับ นี่ครับราคาไม่แพงครับ หนึ่งร้อยหกสิบบาทครับต่อหนึ่งกระถางนะครับวันนี้ก็มีไม้มาให้ชมประมาณแค่นี้นะครับสนใจนะครับทักทายเข้ามาได้ครับเบอร์ก็ศูนย์ แปด สี่ครับ เก้า เจ็ด แปด หก แปด หนึ่ง แปดนะครับเบอร์นี้สามารถโทรได้แอดไลน์ได้นะครับ มาพูดคุยกันนะครับนี่ก็ ทักทายเข้ามาคุยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ อย่างวันนี้ก็ ฝากกดติดตามช่องถาวรบอนสีไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นี่ครับ